นี่คือ kaiju ที่โหดระดับ multiverse มันกระชากคอก็อตซิลล่าและคองอย่างกับของเด็กเล่น kaiju ตัวนี้มันมาจากไหน ทำไมมันแข็งแกร่งขนาดนี้ ขนาดหุ่นรบเมกะซอร์ดและเหล่าฮีโร่จากทั่วทุก multiverse ผนึกกำลังกันต่อสู้ยังกับอเวนเจอร์ก็ยังไม่ชนะ ผมเพิ่งเคยเห็นก็อตซิลล่าโดนเหวี่ยงอัดกระแทกพื้น แล้วจุกจนลุกไม่ขึ้น ซึมยังกับปลานอกน้ำก็คราวนี้นี่แหละครับ อ้าวเฮ้ย แล้วมิคุมาไงวะนั่น สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย นี่คืออภิมหาสงครามระดับ multiverse ที่เหล่าฮีโร่จากทั่วทุกจักรวาลต้องผนึกกำลังยืนหยัดสู้กับอสูรยักษ์ที่แข็งแกร่งระดับเทพเจ้า ปัจฉิมบทมหาศึกสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลฟอร์ทไนท์ระหว่างเหล่าฮีโร่และเทพอสูรยักษ์ใครจะได้ครอบครองโลก และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อลูกแก้วแห่งพลังขนาดยักษ์ที่เป็นดั่งขุมพลังธรรมชาติเกิดการระเบิดเป็นชิ้นๆ เหล่านักล่าที่แข็งแกร่งจากทั่วทุกสารทิศต่างออกผจญภัยและตามหาเศษเสี้ยวของลูกแก้ว โดยเศษเสี้ยวหนึ่งของลูกแก้วได้พุ่งตกลงมาที่จักรวาลเรียลิตี้ เจ็ดแปดสาม เกาะออนินอยชิมะ การพุ่งตกลงมาของเศษลูกแก้วทำให้เกิดคลื่น shockwave ที่รุนแรงมากจนสามารถเปิดประตูวิญญาณโบราณที่เชื่อมโยงกับโลกปีศาจได้และนี่คือจุดเริ่มต้นของมหาศึกสงครามที่เรากำลังจะพูดถึง ซึ่งประตูวิญญาณโบราณนี้เป็นทางผ่านให้เหล่าราชาปีศาจบุกมาอย่างโลก และฤดูกาลแห่งการไล่ล่าก็ได้อุบัติขึ้น โดยเกาะออนินอยชิมะนั้นเป็นเกาะที่พลังเวทมนต์มีอยู่จริง และแฝงอยู่ในหน้ากากที่พวกเขาผลิตขึ้น เพื่อนๆคงเคยเห็นมันมาบ้างแล้ว แต่หน้ากากเหล่านี้เต็มไปด้วยเวทมนต์ศาสตร์มืด ซึ่งมันทำให้การปิดผนึกประตูวิญญาณอ่อนแอลง เวทมนต์ศาสตร์มืดจึงถูกสั่งห้าม โดยลูกหลานของช่างทำหน้ากากรุ่นสุดท้ายก็อาศัยอยู่บนเกาะออนินอยชิมะด้วย นั่นคือเจด เคนโด และไดโกะ ซึ่งยังเปิดกิจการร้านหน้ากากที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น แต่แล้วไดโกะก็เริ่มถลำลึกและใช้เวทมนต์ศาสตร์มืดมากขึ้น ในขณะเดียวกันเจดน้องสาวของเขาก็ทำงานอย่างบ้าคลั่งเพื่อเรียนรู้กลไกและเงื่อนไขในการเปิดประตูวิญญาณโบราณ เธอคลุกคลีอยู่กับมันจนร่างกายเธอซึมซับคำสาปโบราณจากมิติวิญญาณ และเนื่องจากไดโกะผู้เป็นพี่มีความรู้ด้านไสยเวท เขาจึงทำหน้ากากให้เจดเพื่อปกป้องเธอจากพลังมืด ในขณะเดียวกันชิ้นส่วนลูกแก้วพลังอีกชิ้นก็พุ่งชนเกาะออนินอยชิมะอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันได้ทำให้จักรวาลต่างๆเกิดการทับซ้อน นั่นแหละครับคือเหตุผลที่เหล่าฮีโร่และวายร้ายจำนวนมากโผล่มาในจักรวาลฟอร์ทไนท์เวลาต่อมาทางด้านไดโกะเขาถลำลึกและคลั่งไคล้ในพลังศาสตร์มืดมากๆ เขาไม่ใช่ไดโกะคนเดิมอีกแล้ว เขาถูกครอบงำด้วยพลังไสยเวท เขาเริ่มสร้างประตูทางเข้า เพื่ออัญเชิญอสุรกายยักษ์มายังเกาะออนินอยชิมะ เขากำลังเรียกดาร์กเพลเซนออกมา ร่างกายของไดโกะได้กลายเป็นสื่อกลางในการอัญเชิญเทพอสูรยักษ์มายังเกาะออนินอยชิมะ และในตอนนี้เขาก็หมดประโยชน์แล้ว เทพอสูรจึงใช้หนวดดีดไดโกะจนลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง อย่างที่บอกครับ มีวายร้ายและซูเปอร์ฮีโร่จำนวนมากที่โผล่มาเพราะจักรวาลทับซ้อน นั่นจึงทำให้ซูเปอร์แมนโผล่มาแจมในการต่อสู้ การโจมตีเพียงครั้งเดียวของคาเอลทำให้หนวดของเทพอสูรขาดสะบั้น นั่นจึงทำให้เทพอสูรยอมถอย และหนีไปหลบในมิติวิญญาณอีกครั้ง โดยชิ้นส่วนหนวดของเทพอสูรที่ซูเปอร์แมนเป็นคนตัดขาดนั้นเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่า และมันได้ให้กำเนิดออนิมอฟ กองทัพแมลงคลั่งที่เขมือบทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ยิ่งไปกว่านั้นแมลงเหล่านี้ยังสามารถขุดอุโมงค์เชื่อมต่อระหว่างจักรวาลต่างๆ มันเป็นเหมือนดาบสองคมครับ เพราะมันจะมีทั้งศัตรูและพันธมิตรที่เดินทางผ่านอุโมงค์เหล่านี้เพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ และกลุ่มพันธมิตรตัวเป้งที่มาช่วยต่อสู้นั่นก็คือขบวนการ Power Ranger ที่มาพร้อมหุ่นรบเมกาซอร์ดและได้เอาชนะราชินีออนิมอฟแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆต้นไม้ลึกลับก็ปรากฏขึ้น และในบ้านต้นไม้มีการฉายการ์ตูนซิมสันที่เป็นมีมดังตลอดกาล และแล้วอุโมงค์มิติที่เชื่อมระหว่างโลกเรากับโลกวิญญาณโบราณก็ขยายใหญ่ขึ้น นั่นจึงทำให้เทพอสูรกลับมาอีกครั้ง โดยมนุษย์ต่างดาวสองตัวนี้คือคังกับโคโดส และพวกมันอยู่ฝ่ายเดียวกับเทพอสูร เหตุผลเพราะเทพอสูรนั้นเซ็กซี่ในสายตาพวกมันมาก เหตุผลของพวกเองเนี่ยนะ โดยโฮปได้ดึงเอาเศษชิ้นส่วนพลังเล็กๆ ออกมาจากขุมพลังที่ฝังอยู่ในอกเทพอสูร ก่อนที่โฮปและเหล่ามนุษย์ต่างดาวจะถูกเหวี่ยงเข้าไปในอุโมงค์มิติ และนั่นก็ทำให้พวกเขาไปโผล่ที่เกาะสปริงฟิลด์เป็นเกาะที่ผสมกันระหว่างการ์ตูนซิมสันกับเกมฟอร์ทไนท์เศษเสี้ยวพลังเล็กๆ ที่โฮปดึงออกมาจากอกของเทพอสูรพุ่งตกทะลุหลังคาบ้านของโฮเมอร์ซิมสัน และเขาได้นำมันไปใส่ในช่องใส่ถ่านของรีโมททีวี นั่นจึงทำให้รีโมททีวีของโฮเมอร์กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่เคยมีในจักรวาลฟอร์ทไนท์โดยต่อมาโฮเมอร์ซิมสันได้โยนเศษชิ้นส่วนพลังของเทพอสูรใส่เข้าไปในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ และตัวเขาก็พลัดตกลงไปในเตาด้วย ส่งผลให้เกาะสปริงฟิลด์เต็มไปด้วยตัวโคลนนิ่งชีวภาพของโฮเมอร์ซิมสัน และเมื่อเหล่าลูปเปอร์กำจัดตัวโคลนนิ่งได้เขม่าวควันจากตัวโคลนนิ่งจะลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและไปก่อตัวรวมกัน กลายเป็นไททันซิมสันขนาดใหญ่ยักษ์ โดยทุกคนก็พยายามช่วยกันเอาชิ้นส่วนขุมพลังออกมาจากตัวไททันโฮเมอร์ แต่ไม่นานนัก เขาก็เรอมันออกมาเองซะงั้น เพียงเท่านี้โฮปและเหล่าลูปเปอร์ก็จะสามารถ teleport กลับไปยังเกาะออนินอยชิมะ และต่อสู้กับเทพอสูรต่อได้ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของมหาสงครามที่ยิ่งใหญ่ระดับ multiverse ศึกที่รวมเอานักรบระดับเทพเจ้า ไม่ว่าจะเป็นฮัตสึเนะมิคุ อีโวก็อตซิลล่า คอง หุ่นรบเมกาซอส ไททันซิมสัน และอีกมากมายนับไม่ถ้วนมาปะทะกับเทพอสูรที่แข็งแกร่งโคตรๆก็อตซิลล่ากับมิคุได้ผนึกกำลังปล่อยลำแสงแบบผสมผสาน ระหว่าง miku miku beam กับ Atomic Blast โจมตีใส่เทพอสูร การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและลุ้นระทึก เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นก็อตซิลล่าปะทะกับศัตรูที่ตัวใหญ่และแข็งแกร่งขนาดนี้ ขนาดก็อตซิลล่าเป็นร่างอีโวยังเอามันไม่ลงเลยครับ ก็อตโดนจับหางแล้วเหวี่ยงอัดกับพื้นโลกจนซึมไปเลยครับ ผมต้องขอย้ำฉากนี้อีกรอบ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ก็อตซิลล่าโดนกระตืบจนนิ่งสงบเหมือนปลาน็อกน้ำ ในขณะเดียวกันนั้น คองก็พยายามต่อสู้อย่างสุดความสามารถ ก็อตปล่อย Atomic Blast โจมตีอีกครั้ง แต่มันก็โดนเทพอสูรกระชากคอแล้วยกขึ้นได้ง่ายๆ ในขณะที่ก็อตซิลล่ากำลังแย่เหล่าพันธมิตรก็กระหน่ำโจมตีใส่เทพอสูรจนมันยอมปล่อยคองกับก็อตในช็อตนี้เนี่ยถ้าทุกคนโฟกัสที่ก็อตซิลล่าจะเห็นว่าก็อตซิลล่าซึมไปเลยครับ คือเฮียแกไม่เอาอะไรแล้ว ในขณะเดียวกันนั้นเหล่าพันธมิตรคนอื่นๆ ก็ผนึกกำลังปิดฉากการโจมตีสุดรุนแรงครั้งสุดท้าย และสามารถทำลายเทพอสูรจนแหลกเป็นชิ้นๆได้ เอาละครับ เรามาดูอีกมุมมองหนึ่งบ้าง จากมุมนี้เราจะเห็นว่าเทพอสูรยิง beam ใส่วัตถุลึกลับ ที่สามารถสะท้อนพลังของมันกลับคืนได้ เทพอสูรจึงโดนโจมตีสะท้อนกลับด้วยพลังของมันเอง มันพยายามเอาของมากำบังตัวมันไว้ โดยหุ่นรบเมกาซอร์ดของ Power Ranger ก็ได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีเตะก้อนพลังอัดใส่เทพอสูรจนมันระเบิดตุ้มเกิดเป็นโกโก้คลันช์เทพอสูรจึงเป็นฝ่ายแพ้ และมันสามารถคืนสมดุลให้ multiverse ต่างๆ อีกครั้ง มันแก้ไขการทับซ้อนของจักรวาล และก็อตซิลล่ารวมถึงตัวละครอื่นๆ ก็ได้กลับไปยัง multiverse ของตัวเองแล้ว คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้า Shopee กดดูที่ตะกร้าได้เลยครับ คลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย